ปังแล้วปังอีกสำหรับเพลง SG ขณะ World Music Award ยังมารีทวิตของพี่ดีเจงู บอกเลยว่านาทีนี้เพลง SG ปังจริงๆ เรียกว่าปังไม่มีหยุดกันเลยทีเดียว ล่าสุดพี่ดีเจงูได้รีทวิต World Music Award โดยทาง World Music Award ได้ทวิตบอกประมาณว่า ดี เจ Snake ได้ Take Over Las Vegas สำหรับเพลง SG แล้ว สื่อด้านวงการเพลงอย่าง World Music Award ยังมาทวิตถึงพี่ดีเจงูแบบนี้ รับรองว่าเพลง SG ต้องอยู่ในความสนใจของ World Music Award อย่างแน่นอน และเพลงนี้จะต้องปังอย่างแน่นอนนะทุกคน และช่วงนี้ดูเหมือนว่าพี่ดีเจงูน่าจะว่างนะ เพราะพี่ดีเจงูมาทวิตรัวๆ โดยอีโพสต์ของพี่ดีเจงูบอกประมาณว่าตัวผมหอมจะไม่ให้หอมได้ยังไง ก็ตอนนี้ตามสื่อและเพจต่างๆก็ลงข่าวกัน collab ครั้งนี้กันมากๆ และต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเพลง SG หรือ Sexy Girl นั้นเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากๆ และติดอันดับหนึ่งใน YouTube มีหรือที่พี่ดีเจงูจะตัวไม่หอม หลายๆสื่อก็อยากจะสัมภาษณ์พี่ดีเจงูกันทั้งนั้น เพราะการ collab ครั้งนี้เป็นการรวมตัวของสี่ศิลปิน สี่เชื้อชาติ และช่วงนี้พี่ดีเจงูก็เล่นโพสต์ทุกวันทุกวัน วันละหลายรอบ มีหรือพี่ดีเจงูจะตัวไม่หอม ตัวหอมก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ไหนจะเรื่องที่พี่ดีเจงูให้เกียรติและยกย่องลิซ่าถึงขั้นเรียกลิซ่าว่าควีนลิซ่า แล้วแบบนี้เราบลิงก็ต้องรักพี่ดีเจงูอยู่แล้ว พี่ดีเจงูถึงรู้สึกว่าทำไมตัวหอมขนาดนี้ เพราะพี่ดีเจงูกลายเป็นคนดีของเราบลิงไปแล้วนั่นเอง สำหรับคืนนี้พี่ดีเจงูมีปาร์ตี้ที่ อี ดี ซี ลาสเวกัสนะ ใครอยู่ที่ลาสเวกัสก็ไปร่วมงานปาร์ตี้กับพี่ดีเจงูกันได้เลยนะ รับรองว่าสนุกไม่มีผิดหวังกันอย่างแน่นอน